ผมเนี่ยลง rank นะครับกับดีเวอร์เนี่ยมาตั้งแต่ตี 2นะครับเพื่อนๆ ประเด็นคือตรงนี้ครับ ประเด็นอยู่ที่ว่าอยากแชมป์สักเกมไม่แชมป์สักทีเลยไม่ได้นอนจนถึงตอนเนี้ยทุกคน
เฮ้ยคน
ไหน
ข้างหน้า
เกือบน็อกเกือบน็อก เอาละครับผมสวัสดีทุกคนด้วยครับผม <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Insania Channel ตอนนี้ครับเพื่อนๆก็เป็นเวลา 4:13 นาทีแล้วนะครับ คือต้องบอกตรงๆว่าผมเนี่ยลง rank นะครับกับดีเวอร์เนี่ยมาตั้งแต่ตี 2นะครับเพื่อนๆ ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับ ประเด็นอยู่ที่ว่าอยากแชมป์สักเกมไม่แชมป์สักทีเลยไม่ได้นอนจนถึงตอนเนี้ยทุกคน ดูดิครับผมเล่นมาตั้งแต่อันดับจัดอันดับอะครับเพื่อนๆหนึ่งชั่วโมงก่อนเนี่ยครับดูเพื่อน <laughs> รัวๆครับเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนๆคิดว่าเราจะได้
A few moments later.
นอนหลับฝันดีหรือว่า จะนอนหลับไม่ฝันดีทั้งที่ <laughs> มันยังมีอะไรค้างคาใจอยู่ไหมครับ เดี๋ยวเรารอข้ามไปช่วงที่แบบว่า เสร็จแล้วกันดีกว่านะครับเพื่อนๆ
กูขอเธอรอบเนี้ย
ให้กูหลับให้กูนอนเถอะ
เออ คาใจจริง
นี่เห็นอะไรไหมครับ นี่เห็นอะไรไหมครับ เยี่ยวเลี้ยวทันไหมเนี่ย
อย่าไปหยอง
ไปหยองคำเนี้ยมาไม่รู้กี่สิบรอบอะ
เราจะลงไหนก็ต้องลงนั่น
จัดไปมันยิงใครวะ โอ้ยหน้าเราดิม
โอ้โห
โอ้ยกูแตกอีกแล้ว มันได้ปืนกูไม่ได้ปืนนะ
หัวร้อนหัวร้อน เธอว่าจะไม่เจอรู้ว่า ไรเป็นว่ากู
เฮ้ยดิเวอร์เอาให้ตายดิเวอร์
ไอ้
อีกรอบอีกรอบอีกรอบ ลงมาแพลตินัมแล้ว
โอ้ ย
ลงมาแพลตินัมแล้วน้องจาก diamond รอบสุดท้ายจริงๆนะน้องๆจริงนะครับทุกคน
อันนี้เราสุดท้ายจริงครับ
ผมยอมแพ้ผมสละธงขาว
จริงครับ ระหว่างครับ
ดิมกดดิม
พี่กดดิ
โอ้ยเฉย
ไม่ไหวเลย
ขวาเรานะบ้านเขียว
ไปแล้วครับ ตอนนี้ขอให้ทุกคนอยู่ในความสงบก่อนนะครับ
ครับผม
แล้วก็ช่วยกันกดไลค์
กด Subscribe
แชร์ด้วยนะฮะ
จัดไปทุกคน
บ้านไหนมีคน
บ้านเขียวข้างหน้า เสียงวิ่งได้ยินปะ
อ๋อได้ยินละ
อ๋อจริงเหรอจะได้เหรอ
<laughs> ได้ป้อมเหรอ
ไปบ้านแดงแล้วมั้ง
หัวบ้านแดง
บ้านหน้าเออ
ลุย
ยังไม่เห็นคนเลย มันหนีเราอ่ะมันกลัวเราอ่ะทุกคน
เออแม่งหนีว่ะ ไม่ใจเลย
อยู่บ้านอื่นวะเฮียไม่ใช่โบบามาโป๊ะโป๊ะ
ยิ่งชอบหลอยอยู่เนาะ
มันหรือเราวะ
มันดิ โอ้เรโร คุณเล่นจนปวดหัวแล้วอ่ะตอนเนี้ย
เฮ้ยปวดหัวอะไร
ปวดหัวใจ
หัวนมหรือเปล่า
ที่น้องอุ้มอิ่มไม่รักพี่
แล้วทำคลิปอะไรไปนะ
อุ้มอิ่ม
จีบพี่อุ้มอิมเหรอ
พี่อุ๋ม
ไปไหนวะเมื่อกี้ยังเห็นแบบอยู่เลย
มันไปเร็วมาก ตอนนี้ขอเกาะก่อนเมื่อว่า ขอเกาะครับขอเกาะ อุ้ยเชี่ยตกใจนึกว่าคน
<laughs> ฟันอย่างเดียวเลยน้อง ไปครับทุกคนตอนนี้ เกมก็ได้ดำเนินมาแล้วเกือบ10 นาที ยังไม่เจอ
เกมนี้แหละที่หนึ่งแน่
ยังไม่เจอใคร เอากระทะมาดีกว่ารอบนี้เห็นไอ้วอลปะ ไม่ใช่เห็นไอ้นี่ปะ
อะไรพี่
วงแดงวงแดง
เห็น จะไปไหนของมันวะงงวะ
เออ
เราไปเมืองอื่นกันดีกว่า
น่ะ ตรงไหนอะเด
นั่นแหละเมืองหน้าเราเลย
ไปวงฟ้าปะล่ะ
กล้าไปปะ
ไปครับทุกคน
โอ้โห
เอ้ยเห็น airdrop ปะ โหโดนไอ้เหี้ยบันไลละ ถ้าอยู่ในบ้าน
แต่ไม่มีคนไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ้ยแต่ว่ามีคนเก็บลูกกระสุนไปนะ
ไม่มีคนหรอก เปล่านะ เฮ้ยคน
ไหน
ข้างหน้า
เกือบน็อกเกือบน็อก เฮ้ยดิมหลังไอ้วอลด่วนๆได้ต้องได้เจ็บเจ็บเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
โอ้ ยยอมเหอะ
ยอมก็ได้
โอ้ย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เล่นหนึ่งหนึ่งจนลืมหมดแล้วอ่ะ
ทุกคนครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มาติดตามคลิปของเราโดยที่ไม่มีอะไรเลย สวัสดีครับทุกคน
So what are you saying? You really testing my patience. I can be doing this way. My mind on vacation, off to a brand new location. I never know duration. The times have been changing, now I'm just always debating. They don't know what they've been saying. I am just playing. She too gone, now she's swaying. I wanna leave, but I'm staying, yeah. I'ma sip up some Jack.